นอกจากรูปผลลักๆแล้วมาในเรื่องของสังคมที่นี่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อถามคนในถิ่นว่าวันนี้คือเป็นวันอะไรของพวกคุณที่พวกคุณออกมาเฉลิมฉลองพวกเขาบอกว่านี่คือมันเป็นวันสนุกของพวกเรานบีก็เลยหันมาพูดกับซอฮาบะห์ว่าโอ้ซอฮาบะห์อัลลอฮฺตะอาลาได้แทนวันดังกล่าวเนี่ยโดยสองวันนั่นก็คืออีดุลฟิตรีกับอีดุลอัฎฮาพี่น้อง นี่ไงเป็นวันเฉลิมฉลองวันรายโยนี่มันจะวันเศร้านะครับ บางคนนี่เวลาเขาแต่งตัวชุดสวยๆเขาขี่รถเราไปหวาเขาไม่ได้ค่ะ เพราะมันเป็นวันสนุกวันเขาเฉือดปลีสัตว์วันเขามีสัตว์ก็เฉือดวันเขาเปงยางไม่ใช่วันให้เรามาหนังกดเขาเลยก็มาตุกระต้มไม่จ่ายก็ไม่ใช่เวลา ที่เราจะเศร้าคือโน่นหนึ่งสุลุตอาเคตคือหนึ่งในสามของยามค่ำคืนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมให้คนคนนั้นลุกขึ้นมาเพื่อมุนาญาตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะในแต่ละช่วงเวลาพี่น้องที่รักมันจะมีช่วงเวลาดีๆอยู่ ในยามค่ำคืนจะอยู่ในสุลุตอาเคต ในรอบสัปดาห์จะอยู่ในวันศุกร์ที่อุลามะบอกว่าอยู่ระหว่างสองคุตบะห์ที่ลายูวาฟิกูบิฟีฮิอับดุลไม่มีบ่าวคนไหนที่เจอเวลาดังกล่าวแล้วขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลลาอาญาบัลลอฮุลาฮูนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาของเขาเราวันนี้พี่น้องที่รักไม่ต้องรอคอยเลยว่า ไปหาดุอาดีๆอัลลอฮฺรับไม่ใช่ครับมันอยู่ในช่วงเวลาดีๆต่างหาก หนึ่งสุลุตอาเคตตะฮัจญุด สองก็คือวันศุกร์โดยเหตุนี้นบีไม่ให้อุมมะนี่ถึงวันศุกร์เพราะวันศุกร์มันเป็นวันรวมตัวของคนในชุมชนหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกใครก็เลยแต่ที่ถึงสามศุกร์ เขามีโอกาสที่จะเป็นคนที่กลับกอกสูงนะครับเชื่อถือไม่ได้อะเขามารายงานตัววันศุกร์นี่ทุกคนมาหมด ที่ไม่ป่วยคายนี่ต้องมารายวันศุกร์ต้องมานะแต่ถึงจะมาอายังเราไม่สามารถฟันธงได้ว่าคนนี้เป็นมุนาฟิกุนนะ เพราะเขาอาจจะละหมาดที่บ้านเขาอาจจะละหมาดที่ทำงานเขาอาจจะละหมาดในสวนในป่าในเขาแม้แต่ในธรรม เราจะไปตัดสินคนคนนึงว่าเป็นมุนาฟิกไม่ได้แต่วันศุกร์นี่คือวันจุมุอะห์วันรวมตัวจะต้องปรากฏกายต่อที่สาธารณะ เพราะวันนี้จะต้องมาฟังผู้นำของคุณ ต้องมาฟังเลยผู้นำในชุมชนของคุณเขาพูดอะไรให้กับคุณต้องมานั่งฟังให้ได้พี่น้อง ทีนี้เขตพื้นที่ไหนก็เลยแต่ที่เขาไม่ละหมาดวันศุกร์และมาบอกว่าคนในชุมชนนั้นยังขาดคุณสมบัติถือว่าคนในชุมชนนั้นเขาละหมาดไม่ซ้อมารวมวันศุกร์ไม่ได้ทีนี้เราก็มาแก้ปัญหาเลย เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าตอลาบุลอิลมี การยกระดับความรู้วิชาการในหลักการปฏิบัติฟารีดอมันเป็นสิ่งแรกที่คุณต้องทำมาเลยเสยที่คุณไม่ทำให้จบล่ะนี่ฟารีดออย่างอื่นนั้นยังไม่ชัดนะว่าอะไรคือฟารีดอเราพูดแค่เพียงได้วาญิบวาญิบวาญิบนะแต่นบีไม่ใช่คำว่าฟารีดอนะ มันเป็นวาญิบในเชิงศาสนาของอุลามะในเวลามาแก้ปัญหาในการยกระดับให้คุณละหมาดวันศุกร์ให้เป็นไง และให้คนในชุมชนนั้นอ่านฟาติฮะห์ให้ได้ ถ้าบอกว่าคนนี้ฟาติฮะห์ไม่ซ้อเอามาเรียนสิ คนนี้มูจับไม่ถูกเอามาเรียนสิ คนนี้ยังอาบน้ำละหมาดไม่ถูกมาเรียนสิคนนี้ยกยุนุยกอาดัดไม่ได้สิก็มาเรียนสิไงเพราะมันเป็นฟาริดอคุณต้องทำให้ผ่านนะถ้าไม่ผ่านข้อนี้ข้อไหนๆก็ไม่ผ่านนะพี่น้องที่รัก เพราะวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ ที่ชุมชนได้มีมัสยิดขึ้นมาเพราะมัสยิดเป็นปอมในการปราบมาร หะดีษหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามามินกอรยาติลวะลาบะดวิน ไม่มีชุมชนหรือหมู่บ้านใดลาตุกอมูฟีฮิฟีศอละไม่มีการละหมาด อิลลัสตะฮวะซะอะลัยฮิมุชชัยฏอนแน่นอนทีเดียวชัยฏอนจะครอบคลุมหมู่บ้านนั้นไปเสียแล้ว